สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านอาคม Channel นะครับคุณอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวานอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยว topic วันนี้ก็คือคนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเราบ้างไหม ก็คลิปแนว Pick a Card ก็เป็นคลิปแนวดูดวงนะครับกับ topic ที่เราได้กล่าวไปแล้วนะครับเราจะดูดวงกันในหัวข้อนั้นนะครับเราจะลองคิดดูซิว่าเออเขาคิดถึงเราหรือเปล่านะครับลองจินตนาการถึงเขาดูแต่ในระหว่างนี้พี่เข้มขอเวลาสับไพ่แป๊บหนึ่งครับ
が Alright 三人へ差し込む光、あの日誓った言葉。
ตอนนี้ผมได้ทำการแบ่งไพ่ออกเป็นทั้งหมดสี่กองเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆเอ่อ ชอบกองไหนก็เลือกกองนั้นได้เลยนะครับแต่ผมแนะนำว่าเราทำสมาธิกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวย้ำ topic นิดนึงนะครับคนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเราบ้างไหม นะครับโอเคครับนึกถึงหน้าเขาขึ้นมานะครับหายใจเข้าลึกๆนั่งตัวตรงๆนะครับทำสมาธิพร้อมกันเริ่มได้ครับ ลืมตาขึ้นมาแล้วก็เลือกกองไพ่ที่โดนใจดึงดูดสายตาที่สุดนะครับบางคนบอกโอ้ยห้าวินาทีเองไม่พอเงี้ยกด pause ไว้ก่อนได้นะครับพอกด pause เสร็จแล้วทำสมาธิเสร็จแล้วนะครับก็ลืมตาขึ้นมาแล้วก็เลือกกองไพ่ที่โดนใจดึงดูดสายตาได้ครับถ้าเกิดว่าใครที่พร้อมแล้วนะครับ ก็ผมจะตั้งชื่อกองให้นะครับกองที่หนึ่งเป็นกองเรือครับกองที่สองกองเบี้ยครับกองที่สามบิชอป กองที่สี่กองม้าครับโอเคครับให้เพื่อนๆกดที่ time stamp แล้วก็รับฟังคำทำนายได้เลยครับผม สวัสดีด้วยครับผมชาวกองที่หนึ่งของเรานะครับคุณอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์ที่จะรับหน้าที่แปลไพ่ตลอดคลิปนี้นะครับเรามาดูกันก่อนสินะครับว่าคนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเราบ้างไหมนะครับตัวตนของเขาครับ เก้าเหรียญนะครับเก้าไม้ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคนคนนี้นะครับคนที่เรากำลังคิดถึงอยู่เนี่ยก็เป็นคนที่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหมือน เขาอาจจะต้องเก็บตัวนะครับเขาอาจจะต้องอยู่คนเดียวนะครับบางคนก็อยู่กับเทือกสวนไร่นานะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาคิดถึงเรานะครับเขายังคงคิดถึงเรา อันนี้คือ topic นี่คือ spoil มากเลยนะความรู้สึกที่มีมีต่อเราเนี่ย คือเหมือนว่าเขามักจะคิดไปถึงเรื่องเก่าๆนะครับเรื่องในอดีตที่ผ่านมานะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับทั้งดีทั้งไม่ดีนะครับคุณอาจจะเคยเดินทางกับเขาบ่อยๆนะครับใครหลายคนในที่นี้อาจจะเคยเดินทางกับอีกฝ่ายหนึ่งบ่อยๆนะครับ หรือว่าเอ่ออาจจะมีการแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการมีมี action ต่อกันนะนะครับคือมีมีเรื่องราวมีเหตุการณ์กันมานะครับ ดังนั้นสิ่งที่เขาก็คิดถึงกับ กับเราในตอนนี้เนี่ยคือเขาก็กำลังนึกถึงเรื่องเก่าๆของเรานะครับเรื่องเดิมๆของเราเรื่องที่เราเคยแบบว่าอืม มีเขาเรียกว่าอะไรมีมีปากเสียงกันเล็กน้อยเขาเรียกว่าอะไรเป็นเรื่องโต้เถียงครับอาจจะไม่ถึงกับมีปากเสียงรุนแรงแต่อาจจะเป็นเรื่องโต้เถียงอาจจะมีเรื่องที่ก่อนหน้านี้ไม่เข้าใจกันนะครับก็คือเป็นเรื่องระหว่างทางนะครับที่เขานึกถึงแล้วก็คิดถึงนะครับ อ่าทีนี้คำถาม topic ของเรานะครับ เอ่อเขาคิดถึงเราบ้างไหมนะครับ ขอสี่ใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ความรู้สึกที่เขารู้สึกต่อเราเนี่ยก็คือเขาเขาคิดว่าเราเอ่อเป็นคนที่แบบยังไงอะ เหมือน เหมือนเราเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่แบบเคยคุยกัน เคยรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูท่าทางเขาค่อนข้างจะมองเราในด้านดีนะ ทีนี้ถามว่าเขาคิดถึงเราบ้างไหมเนี่ย มันมี มันมีความคิดมาเรื่อยๆ จะถามว่าเขาออก action อะไรไหมอ่ะ ช่วงนี้ยังก่อนนะครับ เขาเขาจะยังไม่ได้ออก action อะไรมากมายนะครับ เขายังไม่ได้ตัดสินใจทำอะไรนะครับ กับชีวิตนะครับ ดูเป็นช่วงนิ่งๆนะครับ บางทีโทรไปอาจจะไม่รับด้วยซ้ำนะครับ คือเหมือนแบบเหมือนเหมือนปฏิปฏิเสธบางอย่าง แล้วก็ตัดตัดสายทิ้งอะไรแบบนี้นะครับ นั่นก็คือเอ่อถามว่าเขาคิดถึงเราไหมเนี่ย คือเขาก็คิดถึงเรานะครับ คิดถึงเรื่องเก่าๆของเรา แต่ว่าถามว่าแบบโทรไปแล้วแบบอยากจะรับไหม บางทีเขาอาจจะไม่ว่าง หรืออาจจะทำอะไรอยู่นะครับ อาจจะต้อง เอ่อ อยากอยู่คนเดียวเงียบๆนะครับ บางคนอาจจะอยากทำสมาธิ อยากอะไรอย่างเงี้ย อยากเก็บตัวนะครับ บางทีโทรไปแล้วอาจจะไม่ได้รับนะครับ หรือว่าร้ายกว่านั้นคือตัดสายทิ้งนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่อาจจะเป็นการแบบซ่อนแชทซ่อนอะไรแบบนี้นะครับ เหมือน เหมือนแบบ เหมือนตอนนี้ยังไม่อยากคุยกับใครอ่ะ โดยเฉพาะเรา <laughs> คือ คือเหมือน เหมือนไม่ค่อยอยากคุยกับใครเท่าไหร่นะครับ อืม แต่อย่าไปมองในแง่ร้ายว่าแบบเขา เขาอาจจะไม่ได้อยากคุยกับเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้อยากคุยกับทุกคนก็ได้นะครับ คือเขาอาจจะแค่แบบอยากเก็บตัว อยากอยู่เงียบๆคนเดียว อยาก เอ่อ รู้สึก เขาเรียกว่าอะไร อยากซึมซับกับความรู้สึกตัวเองไปก่อน <laughs> โอ้โห โรแมนติกจัดเลย ซึมซับกับความรู้สึกตัวเองครับ คนแบบนี้ก็มีด้วยเหรอนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ถามว่าเขามองเรายังไงเนี่ย คือพี่เข้มอยากจะบอกว่าสิ่งที่เขามองเราอะ ในอดีตที่ผ่านๆมาเนี่ย คือเขามองเราในด้านดีมาตลอดเลยนะ คือเขามองว่าเราคือสวยอะ สวยอย่างน้อยถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณต้องสวยอะ คุณเป็นแม่ของลูกได้ คุณดูเพียบพร้อมนะครับ คุณดูแบบ เออ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณต้องเป็นผู้ชายที่สวย สวยในสายตาของเขา <laughs> งงไหม คืออาจจะเป็นผู้ชายที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ดู ดู ดูมีมาด ดูดี แล้วก็เข้าใจผู้หญิงนะครับ เป็นผู้ชายที่มีความอ่อน อ่อนโยนอ่อนหวานนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาคิดถึงคุณนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับ คือฝ่ายนั้นอาจจะเครียดหรืออาจจะอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็เลยต้องเก็บตัวนะครับ อยู่คนเดียว อยู่เงียบๆคนเดียวนะ ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใคร เขาก็เลย แบบตัด เหมือนตัดโลกไปเลยอะ ตัดโลกตัดเขา หรือบางทีอาจจะตัดแค่เรานะครับ <laughs> ในกรณีเลวร้ายนะครับ อาจจะมีเรื่องอะไรกันมานะครับ เขาก็ทบทวนเรื่องเก่าๆของเราอยู่นะ เขาคิดถึงเรานะ แต่ถามว่าออก action ไหม ไม่ออกนะครับ ย้ำ topic นะครับ คนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเราไหม คิดถึงเราบ้างไหมนะครับ คิดถึงเรานะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ แค่ แค่คิดถึงบ้างนะครับ คิดถึงค่อนข้างหนัก แต่ถามว่าออก action ไหม ไม่ออก นะไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องที่คุยกันแล้วไม่ลงรอยไม่ลงตัวเขาก็เลยอยากจะทบทวน พฤติกรรมตัวเองหรือทบทวนเรื่องที่ผ่านมานะครับว่าเออเคยคุยอะไรกันว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเคยตกลงกันว่ายังไงเคยผิดสัญญาไงอะไรแบบนี้เขาก็จะกลับไปทบทวนนะครับถ้าเพื่อนชอบก็สามารถที่จะไลค์แชร์ Subscribe เอาไปแบ่งปันเพื่อนๆที่โรงเรียนที่ทำงานดูได้ครับถ้าเพื่อนมีอะไรจะแชร์มีประสบการณ์ที่อยากจะระบายเชิญเขียนเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์นะครับเราจะกดไลค์ให้กันและกันเป็นกำลังใจให้กันและกันครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สองครับกองที่สองเป็นกองเบี้ยนะครับคุณอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมริวัฒน์ที่จะรับหน้าที่แปลไพ่ตลอดคลิปนี้นะครับคนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเราบ้างไหมนะครับเป็น topic ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาดูบุคลิกภาพของฝ่ายนั้นกันก่อนนะครับเด็กถือไม้ เจ็ดไม้ครับ แปดไม้แล้วก็ The Moon โอเคครับ ก็ฝั่งนู้นนะครับเป็นคนที่แบบว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาต้องเก็บเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเก็บเกี่ยวความรู้นะจะบอกว่าเก็บตัวหาความรู้ก็ได้ไหมมันแล้วแต่ช่วงเวลานะครับแต่เขาเองก็เป็นคนที่แบบ ไม่เคยทำตัวเป็นเอ่อน้ำเต็มแก้วนะคืออยากจะรู้อะไร ใหม่ๆตลอดเวลาต่อให้เรื่องนั้นเขาคิดว่าเขารู้แล้วนะครับแต่เขาก็ยังอยากจะฟังความคิดเห็นของอีกฝั่งหนึ่งนะครับอยากจะอัปเดตนะครับเป็นคนที่อัปเดตตลอดเวลานะครับเหมือนเด็กที่เอ่อตั้งใจเรียนคนหนึ่งนะครับเด็กที่ตั้งใจเรียนคนหนึ่งนะครับมองไปที่การงานการเรียนของเรานะครับ มองโฟกัสไปที่สิ่งที่ตัวเองทำนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เขารู้สึกกับเรานะครับเขารู้สึกว่าเรา เราเป็นคนที่รับมือได้ยาก นะครับเราเป็นคนที่ เอ่อ เหมือนต้องถ้าเขาอยู่กับเราเขาต้องต่อสู้กับอะไรที่เขามองไม่เห็นตลอดเวลานะครับ มันก็เลยทำให้แบบค่อนข้างจะกวนสมาธิเขานิดนึงนะครับ เอ่อ ดังนั้น ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขากับเราอ่ะนะครับอาจจะ เอ่อมีเรื่องที่ต้องทุกข์กันนะครับมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันให้ระวังเรื่อง คำพูดบาดหูนะครับคำพูดบาดหูแบบคำนี้ไม่น่าพูดว่ะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ miscommunicate นะครับแปลว่าการสื่อสารที่ผิดพลาดนะครับเราอาจจะพูดอีกอย่างหนึ่งแต่เขาฟังไปเป็นอีกอย่างหนึ่งหรือเขาอาจจะพูดไปเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วฟังออกมาแล้วเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วเราก็มานั่งทุกข์ก็แบบ เขาโกรธอะไรเราหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นได้ทั้งสองฝั่งฝั่งนั้นก็ฝั่งเรานะครับมันก็เลย เป็นเรื่องที่เอ่อเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับเรื่องระหว่างเราคนที่เลือกกองนี้มักจะเจอกับสถานการณ์แบบนี้นะครับ คำพูดบาดหูนะครับ miscommunicate นะครับการสื่อสารที่ผิดพลาดนะครับ ทีนี้นะครับ คนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเราบ้างไหมครับพี่เข้มขอสี่ใบครับใบที่หนึ่งครับใบที่สองใบที่สามใบที่สี่ขอบคุณครับ ราชินีถือดาบนะครับ เด็กถือเหรียญนะครับ The Emperor นะครับ แล้วก็สี่ถ้วยนะครับ มันเป็นช่วงที่เขาแบบเหมือน เหมือนแบบอยู่คนเดียวไปเลยอะคือแบบเขาแบบเขาอยากห่างเขาอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะครับ อยู่กับงานที่ทำนะครับ อยู่กับอะไรที่ที่มันจับต้องได้นะครับ ดังนั้นเอ่อในกองนี้ก็เป็นอีกกองหนึ่งที่ มีโอกาสโดนตัดสายทิ้งเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ มีโอกาสที่เขาจะขอตัวไปโฟกัสกับสิ่งที่เขาทำหรืองานที่เขาทำนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยคือ คำพูดของเราอ่ะมันอาจจะไม่เข้าหูเขาเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะบาดหูเขา มันอาจจะแบบเขารู้สึกว่าไม่อยากฟังนะครับ มันมันมันขัดต่อการพัฒนาตัวเองของเขานะครับ เขาก็จะไปแบบจะไปอยู่คนเดียวจะไปหาความรู้จะไปอะไรแบบนี้ คือบางทีเราอาจจะสื่อสารผิดพลาดกับเขาไปบ้าง อาจจะอะไรไปบ้าง แต่คนนี้นี่คือ เอ่อหนักแน่นนะครับ ว่าเขาจะไม่รับโทรศัพท์เรา <laughs> บางคนอาจจะมีการตัดสายทิ้ง หรือบางคนอาจจะแบบแบบแบบสมมุติว่า on Face เขาก็จะปิดสถานะออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับ บางทีอาจจะปิดแค่กับเรา หรือบางทีอาจจะปิดกับทุกคนเลยก็ได้นะครับ แล้วก็กลับไปโฟกัสกับงานกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้น topic ของเรา ว่าคนที่เราคิดถึงเนี่ยมีเขาเขามีคิดถึงเราบ้างไหมเนี่ย อืม มันน้อยมากอ่ะ มันมันมันคิดถึงเราแต่น้อยมากอ่ะ เพราะว่าเขาพยายามจะไม่คิดถึงเราอยู่อ่ะ เหมือนเขาพยายามจะไปแบบไปไปโฟกัสไปอะไรกับการงาน เพราะว่าพอมาคิดถึงเรื่องเราแล้วเนี่ยเขาก็จะคิด เอ่อทุกข์ขึ้นมานะครับ ดังนั้นเราอาจจะไม่ใช่ความสุขของเขาหนึ่งเลยคือเราอาจจะไปกวนสมาธิเขาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ การคอของเราเนี่ยคือบางทีเขาก็ไม่ได้อยากคุยยาวอะไรขนาดนั้น เขาอยากจะคุยอะไรที่แบบเป็นสาระนะคนนี้ดูเขาเขาชอบแบบเขาชอบสาระนะครับเขาชอบคุยอะไรที่แบบมีประโยชน์นะครับ ชอบอะไรที่จับต้องได้นะครับ ดังนั้นเขาก็เลยแสวงหาอะไรที่แบบจับต้องได้กับเราเนี่ยคือเขาเขาอาจจะมองว่า ก็มีประโยชน์ส่วนหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้รีบใช้ตอนนี้ ก็ก็เลยไปทำอย่างอื่นก่อนไปโฟกัสเรื่องเรื่องอื่นด้านอื่นก่อนอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้น เอ่อ topic อันนี้ก็จะช้ำๆนิดนึงสำหรับชาวกองที่สองครับว่าเขาอาจจะคิดถึงเราน้อยไปหน่อย คิดถึงเราบ้างแต่น้อยนะครับ ดังนั้นกองนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะก่อนก่อนนะ ถ้าเพื่อนชอบสามารถที่จะไลค์แชร์ Subscribe นะครับ เอาไปแบ่งปันเพื่อนที่โรงเรียนที่ทำงานดูได้นะครับ ถ้าเพื่อนมีอะไรแชร์มีประสบการณ์ที่อยากจะระบายเชิญเขียนเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ก็ให้คนนี้เขาไปแบบไปอยู่กับงานไปอยู่กับอะไรของเขาไปนะครับ ก็คือมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขานะครับ และเราก็เราเราก็อาจจะมีพลาดบ้างอะไรบ้างตามภาษามนุษย์นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความผิดของเราเช่นกันนะครับ เราเองก็แค่ ต้องปรับตัวไปตามสภาพนะครับ เขาไม่ชอบเราก็ไม่โอเค เราก็หาอย่างอื่นทำนะครับ เหมือนเขาก็หาอย่างอื่นทำได้เช่นกันนะครับอ๋อแต่ก็เพื่อนๆที่เลือกกองนี้อาจจะไม่ต้องแบบคิดมากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าการดูดวง Pick a Card เป็นการดูดวงแบบหมู่นะครับ เป็น general reading นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปจริงจังกับมันนะครับ โอเคครับผม แล้วเจอกันท้ายคลิป สวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สามครับ กองที่สามของเราเป็นกองบิชอปนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับ อยู่กับผมพี่เข้มเข้มมณีวัฒน์ที่จะรับหน้าที่แปลไพ่ตลอดคลิปนี้นะครับ กับ topic ที่ว่า คนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเราบ้างไหมนะครับ ดูแล้วเนี่ยคนคนนี้นะครับ ดูจากพฤติกรรมของเขานะครับ เขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรต่อเนื่องนะครับ ทำอะไรระยะยาวทำเป็นเวลานานนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาคิดถึงต่อเราเนี่ยเขามองว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายปฏิเสธเขา มากกว่านะครับ น่าจะเป็นฝ่ายเราหรือเปล่าครับที่ไปปฏิเสธเขานะครับ แต่ว่าไพ่มันอาจจะสลับกันนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่สลับนะครับ เขาก็จะมองว่าเราเนี่ยน่าจะ น่าจะอิกนอเขาอะน่าจะเป็นฝ่ายเราที่ไปอิกนอเขาก่อน อิกนอแปลว่าอะไรนะ คือไปเพิกเฉยต่อพฤติกรรมเขาอะไม่ว่าเขาจะทำอะไรเราก็เงียบใส่อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเอ่อส่วนใหญ่ที่เอ่อมีประเด็นตรงนี้ก็จะมาเลือกกองนี้นะครับ อืมมันเหมือนกับว่า คนคนนี้นะครับ ชีวิตเขาอะค่อนข้างที่จะขาดนะครับ อาจจะขาดอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยเหมือน เหมือนเวลามีความรักเวลาอยู่กับเรา เขาก็จะพยายามแบบเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวอะไรดีๆนะครับ ช่วงเวลาดีๆอะไรแบบนี้นะครับ ต่อกันที่มีต่อกันนะครับ อาจจะเป็นทั้งเราและเขาทั้งเขาและเราก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วคนคนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นคนที่ มีความต่อเนื่องให้กับอะไรบางอย่างนะครับ เพราะหวังผล หวังผลระยะยาวนะครับ ที่จับต้องได้ที่เก็บที่เก็บได้นะครับ ที่ เป็นอะไรที่มันไม่ใช่ทฤษฎีที่มันแบบเคว้งคว้าง <laughs> ที่ที่มันจับต้องไม่ได้ คนคนนี้ชอบอะไรที่จับต้องได้นะครับ แล้วดูท่าทาง เอ่อเขาจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรต่อเนื่อง มีความเก่งในด้าน mechanic นะครับเอ่อเครื่องยนต์กลไกนะครับ เหมือนกับว่าอะไรก็ตามที่มันอยู่ในมือเขาแล้วมันมี mechanism อ่ะมันมีเอ่อ กระบวนการบางอย่างทาง ทางกลไกอ่ะเขาจะถนัดรู้เป็นพิเศษนะครับ ดังนั้นคนคนนี้ก็เลยชอบอะไรที่จับต้องได้อะไรที่ เป็นรูปธรรมมากกว่านามธรรมเขาอาจจะเรียนรู้เรื่องนามธรรมอะไรไม่ได้มากนักนะครับ และเขาอาจจะ ไม่เข้าใจในพฤติกรรมของเราที่บางทีเราอาจจะเงียบไปนิ่งไปเพราะอะไรนะครับ ดังนั้นคนคนนี้เขาจะงงๆเขาจะไม่เข้าใจว่าเราต้องการจะสื่อสารอะไรนะครับก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นผู้ชายที่มีหัวหัวคิดฝ่ายซ้ายไปเลยอ่ะหรือถ้าคุณนึกถึงผู้หญิงครับผู้หญิงคนนี้ก็จะเป็นคนที่แบบ เออใช้สมองซีกซ้ายเหมือนจะเยอะกว่านะครับชอบการคำนวณชอบอะไรที่จับต้องได้แต่จะไม่ชอบอะไรที่เป็นหลักปรัชญาเป็นอะไรที่มันดูเลื่อนลอยเป็นนามธรรมอันคนคนนี้จะไม่ถนัดนะครับ คนที่เราคิดถึงเนี่ยไอ้คนนี้เนี่ยเขาคิดถึงเราบ้างไหมนะครับ ขอสี่ใบครับใบที่หนึ่งครับ ใบที่สองครับ ใบที่สามครับ แล้วก็ใบที่สี่ครับขอบคุณครับ The Chariot ครับ เจ็ดเหรียญครับ เด็กเหรียญมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ราชินีถือดาบนะครับ คนคนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาคิดถึงกับเรานะครับ มันเหมือนว่าเขามองว่าเราเป็นทั้งคู่แข่งนะครับ เป็นทั้งเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราถามถึงคนรักนะครับ ก็มันจะมีทั้งเพื่อนทั้งรักทั้งชังอะไรอยู่ในนั้นนะครับ เพราะมันมีการแบบเป็นคู่แข่งกันระหว่างเรากับเขานะครับ เพราะคนคนนี้เหมือนเหมือนเป็นคนที่แบบชอบแข่งขันนะครับ แต่คือไม่ได้ชอบเอาชนะนะ แต่ว่าแบบมีอะไรก็คือต้องแข่งไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นคนคนนี้จะเป็นคนที่แบบเนี่ยเด็กเหรียญมาอีกแล้วนะครับ ชอบอะไรที่จับต้องได้นะครับ อะไรที่แบบ ชัวร์ๆนะครับ อะไรที่แบบ เขาเรียกว่ามี มีการเก็บเกี่ยวอยู่ในนั้นน่ะ คือมีอะไรที่ เอ่อ เขาเรียกว่าปลูกพืชหวังผลน่ะนะครับ คือไม่ใช่คนไม่ดีนะ ปลูกพืชหวังผลน่ะ แต่ว่า เอ่อ ทำอะไรบางอย่างต้องมีผลประโยชน์ ผลประโยชน์ในที่นี้คือไม่ได้หมายความว่าเขาเห็นแก่ตัวหรือว่าเอาแต่เก็บเกี่ยวนะ แต่หมายความว่ามัน มันต้องมีประโยชน์ต่อทั้งคู่ ต่อทั้งสองคน อะไรแบบนี้นะ เขาถึงจะเลือกที่จะทำ เขาถึงจะเลือกที่จะ เอ่อ ลงทุนกับเรื่องนั้นๆนะครับ แล้วก็ดูเป็นคนที่ชอบลงทุนนะครับ ถามว่าเขาคิดถึงเราไหมเนี่ย ตอนนี้บอกเลยว่า เขาน่าจะโฟกัสในเรื่องอื่น <laughs> เป็นอีกกองหนึ่งที่ เอ่อ มีความคิดถึงอยู่ไม่มากนักนะครับ เขาคิดถึงในเรื่องของ เอ่อ การเป็นเหตุผลที่เราเคยโต้เถียงกันอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ แล้วก็โฟกัสในเรื่องงานเรื่องอะไรที่เขาทำอยู่มากกว่านะครับ ว่ามันจะออกผลิดอกออกผลงอกเงยเมื่อไหร่นะครับ จะทำเงินได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ แต่คืออันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าคือก็ไม่ต้องไปรังเกียจไปอะไรเขานะครับ อย่างน้อยเขาก็หาเงินนะครับ เพราะว่าเงินที่ว่าเนี่ยเขาก็ต้องเลี้ยงครอบครัวเขาในอนาคต ซึ่งถ้าเกิดว่าเราหมายมั่นปั้นใจว่าคนคนนี้คือคนในครอบครัวเราในอนาคตเนี่ยก็ ก็ถือว่าไม่เป็นไรถูกไหม เออ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้หมายมั่นปั้นใจก็ปล่อยเขานะ เพราะเขาก็อยู่ในเส้นทางของเขาอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับคนประมาณนี้ แล้วก็คนนี้ก็เหมือนจะตัดสินใจว่าไม่ทำอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ก็คืออยู่คนเดียวดีกว่านะครับ ตัวเขาก็ ก็ยังอยากอยู่คนเดียวนะครับ ดูแล้วเป็นคนที่มีความเด็ดขาดแล้วก็ดูดุด้วยนะฝ่ายนู้นนะครับ แต่ว่ามันอาจจะสลับกันได้นะครับ แล้วก็อาจจะบางทีอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างสำหรับบางคน เพราะว่า Pick a Card นะครับ เป็นการดูดวงแบบหมู่นะครับ เป็นการดูดวงแบบเขาเรียกว่า เอ่อ general reading นะครับ ก็ฟังหูไว้หูนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนชอบก็สามารถที่จะไลค์แชร์ subscribe เอาไปแบ่งปันเพื่อนๆที่โรงเรียนที่ทำงานดูได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรจะแชร์ มีประสบการณ์ที่อยากจะระบายเชิญเขียนเข้ามาในช่องคอมเมนต์นะครับ คนนี้เขาอาจจะแบบ ถ้า ถ้าอันนี้ลงทุนไม่ได้เขาก็เลยไปลงทุนที่อื่นนะครับ เป็นไปได้ว่าก็คิดอย่างนี้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผม ก็หวังว่าจะได้เจอกันท้ายคลิปนะครับ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีด้วยครับ ชาวกองที่สี่นะครับ กองที่สี่กองม้าของเรานะครับ คุณอยู่กับผมพี่เข้ม เข้มมริวัฒน์ที่จะรับหน้าที่แปลไพ่ให้เพื่อนๆตลอดคลิปนี้นะครับ กับ topic ของเราวันนี้ก็คือคนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเราบ้างไหมครับ เรามาดูตัวตนของเขากันก่อนนะครับ ราชินีเหรียญนะครับ ราชาถ้วยนะครับ อัศวินดาบนะครับ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะครับ คนคนนี้นะครับก็เท่าที่รู้เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีความเป็นธาตุดินอยู่สูงนะครับ แต่อาจจะ มีความฟุ้งเฟ้อไปกับวัตถุนิยมบางอย่าง อาจจะชอบสะสม ของแปลกๆของแพงๆนะครับ โรเล็กหรือว่าของหรูของแบรนด์เนมนะครับ ก็จะอยู่ในมือเขานะครับ สิ่งของมีค่ามักจะอยู่กับตัวเขานะครับ ถามว่าเขาคิดถึงเรายังไงนะครับ เขามองว่าเราเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะครับ โดยเฉพาะผู้ ผู้ชายที่ถามถึงผู้หญิงนะครับ ก็ผู้หญิงคนนั้นก็จะมองว่าเราเป็นผู้ชายอบอุ่นอ่อนโยนนะครับ เหมือนกันนะครับ ผู้หญิงถามถึงผู้ชายนะครับ ก็จะมองว่าเราเป็นผู้หญิงที่อบอุ่นอ่อนโยนนะครับ แล้วก็มีเอ่อมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความแบบ เอ่อเก็บตัวอยู่ในนั้นน่ะ เออเป็นคนที่ค่อนข้างสงวนท่าที วางตัวเป็นในสังคมนะครับ แต่แต่ในการวางตัวของเราบางครั้งอ่ะ เราอาจจะวางตัวจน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 ตัวเองเหมือนคนติดเกาะนึกออกไหม <laughs> ตัวเองก็เลยเหมือนเหมือนคนติดเกาะเหมือนอะไรอย่างเงี้ย เออ ดังนั้นระหว่างเรากับเขานะครับ มันอาจจะกลับกลับกันได้หรือว่าสลับกันได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างเรานะครับ มันเป็นเรื่องของการพยายามพิชิตใจกันระหว่างใครบางคนนะครับ มันเป็นช่วงของแบบ กำลังเปิดศึกเปิดเกมความรัก โดยเฉพาะคนที่ถามถึงเรื่องความรักหรือเรื่องคนรักนะครับ แต่ topic นี้เราถามถึงคนอื่นที่ไม่ใช่คนรักก็ได้นะครับ ก็ตัดความทำนายเกี่ยวกับความรักออกไปนะครับ แต่แต่แต่ขอแปลเรื่องความรักก่อนนะครับ คือถ้าเกิดเป็นเรื่องความรักเนี่ยมันมีการพยายามนะครับ พยายามจะเอาชนะใจ ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น ฝ่ายเขานั่นแหละนะครับ ที่พยายามจะหยิบยื่นความรักและความรู้สึกดีๆมาให้ เพียงแต่ว่ามันจะมีความแบบกลัวว่ามันจะกระโชกโฮกฮากไหมนะครับ มันก็เลยแบบ ค่อนข้างจะแปรปรวนนะครับ มีความเป็นธาตุลมกับธาตุน้ำอยู่ในพฤติกรรม นะครับ แต่ในตัวตนมีความเป็นธาตุดินกับธาตุน้ำ แต่ในความแต่แต่ในพฤติกรรมคือบางครั้งมันอาจจะดูแบบ ลมอ่ะมันอาจจะพัดมาแล้วพัดหายไปอ่ะนะครับ บางทีเขาอาจจะมาทักทายเราแต่ก็หายไปนะครับ บางบางทีก็จะเหมือนจะรัก เหมือนก็จะไม่รัก เหมือนจะมาพุ่งเข้าหาเรา แต่ก็เหมือนจะพุ่งไปทางอื่นนะตกลงจะเอายังไงกันแน่นะครับ ใครหลายคนก็คือ จะงงกับสถานการณ์แบบนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยลองมาถามไพ่ดูนะครับ คนที่เราคิดถึงครับ เขาคิดถึงเราบ้างไหม topic ของเราพี่เข้มขอสี่ใบครับ ใบที่หนึ่งครับ ใบที่สองครับ ใบที่สามและใบที่สี่ครับ ขอบคุณครับ หนึ่งถ้วยครับ The Chariot ครับ เจ็ด เหรียญ แล้วก็สองเหรียญนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เอ่อ มันมีความรัก เกิดขึ้นมาในใจของใครสักคนหนึ่งแล้วนะครับ แต่โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นฝ่ายนู้น เพราะเราถามถึงฝ่ายนู้นว่าเขาคิดถึงเราบ้างไหมครับ เขาก็เลยค่อนข้างจะคิดถึงนะครับ เรื่อง เรื่องอะไรบางอย่างที่เคยคุยกันนะครับ ในที่นี้ใครหลายคนนะครับ อาจจะเป็นคนที่ไปดีลอยู่กับคนที่ชอบของแบรนด์เนมนะครับ นาฬิกาโรเล็กซ์ โลละร้อยอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ของอะไรที่มันค่อนข้างแพงอ่ะ จะหยิบจะจับของแพงคุณอาจจะดีลอยู่กับคนประเภทนี้นะครับ แล้วทีนี้เวลาที่เขาบุกอ่ะ มันก็เหมือนกับว่าเขามามาหายหาย หรือว่าเขาแบบ จะมาหรือไม่มา เพราะตัวเขาเองก็ดูลังเลอยู่ในนั้นว่าเนี่ยใช่ความรักหรือเปล่าที่เกิดขึ้นอยู่ในใจตอนนี้ใช่ความรักหรือเปล่า แต่มันก็เหมือนมีการเริ่มต้นความรู้สึกดีๆแล้วอ่ะ อืม และตอนนี้ความรักนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับพืชผักที่มันกำลังเจริญเติบโตนะครับกำลังสุกงอมในอีกอนาคตนะครับ ก็คือลองดูไปก่อนนะครับ ว่าเออตัวเรากับตัวเขาตกลงเขาจะคิดยังไงกับเรานะครับ แต่ว่าตัวไพ่เนี่ย จะบอกถึงการเคลื่อนไหวนะครับ ตัวเขาก็เหมือนจะเคลื่อนไหวมาหาเรา แต่บางทีก็เหมือนจะพุ่งออกไปนะครับ มันก็เลยแบบเหมือนแบบบางทีก็มาบางทีก็ไปนะครับ เป็นอะไรงงๆนะครับ ซึ่งถามว่าเขาคิดถึงเราบ้างไหมเนี่ยไพ่ก็ยังยังคงบอกว่า เอ่อตัวเขาเองยังงงอยู่เลยว่าเขาคิดถึงเราหรือเปล่านะครับ เพราะมันเหมือนกับว่าบางคนไม่แน่ใจนะครับ เอ่อบางคนไปดีลอยู่กับคนที่ แบบบางคนอาจจะเป็น แอล จี บี ที แต่ว่ารู้สึกว่าเพื่อนคนนี้เหมือนเขาก็เป็นผู้ชายแท้ เหมือนเขาก็เป็นผู้หญิงแท้ แต่บางทีก็เหมือนแบบเหมือนเขาจะมีใจให้ เหมือนเขาจะพุ่งมาหาเรานะครับ บางคนจะเป็นแบบ แอล จี บี ที แล้วก็มาเลือกกองเนี้ย ก็เลยมีแบบความลังเลอยู่นะครับ มีความครึ่งๆกลางๆอยู่ในนั้น ครึ่งๆกลางๆไม่ใช่คำด่านะ หมายความว่า เอ่อ เดี๋ยวจะหาว่าเรา <laughs> ไปไปเหยียดเรื่องเพศไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือหมายถึงว่าบางทีเขาก็แบบจะพุ่งมาหาเรา แต่อีกใจหนึ่งเขาบอก เอ๊ะ แต่ไม่ได้นะ สังคมมันจะไม่ยอมรับหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยหายหายไปนะครับ ดังนั้น เอ่อ คำแนะนำของพี่เข้มสำหรับชาวกองเนี้ย คุณต้องต่อ passion นะครับ คุณต้องต่อ passion ให้เขานะครับ คุณต้องมีแบบ มีหยอดบ้าง แต่ก็ทำเป็นแบบไปสนใจอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย เป็นเพื่อนบ้าง แต่บางทีก็แบบพิเศษกว่าเพื่อนนะ อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือไปตีอีโก้เขาให้สูงๆนะครับ ไป เอ่อ พูดในเรื่องดีๆ ในเรื่องอะไรที่แบบเขาโอเคนะครับ กองนี้ มีลุ้นนะครับ แล้วถามว่าเขาคิดถึงไหม ตอนนี้เขาก็ มีคิดถึงอยู่ลึกๆก็อยู่ดีๆก็แอบคิดถึง แต่แบบเฮ้ยไม่ได้ นี่มันคิดถึงไม่ได้ นี่ผู้ชายเหมือนกัน คิดอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย วันนี้จะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แอล จี บี ที จะเลือกแบบนี้ ถ้าคุณไม่ใช่ แอล จี บี ที ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะมีอะไรอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ แบบโอ้ไม่ได้ นี่เพื่อนกันมานาน อะไรแบบเนี้ย ไม่ได้ นี่ นี่คนรู้จักนะ เพิ่ง เพิ่งเคยไปซื้อขนมปังร้านเขาครั้งเดียว อะไรเงี้ย นี่เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เลยเหมือนแบบ เออบางทีเหมือนไม่แน่ใจ เพราะความไม่แน่ใจในที่นี้มันเกิดจากแรงสั่นในใจของเขา ซึ่งมันส่งต่อออกมาแล้วเรารู้สึกได้ ก็เลยอาจจะมาเล่น topic นี้นะครับ คุณก็คงจะโดนเรื่องแบบนี้มานะครับ เขาคิดถึงเรานะครับ โดยลึกๆนะครับ โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ เป็นหน้าที่ของเราแล้วแหละที่ต้องต่อ passion นะครับ โอเคครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถที่จะไลค์แชร์ Subscribe นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้แชร์มีประสบการณ์ที่อยากจะระบายนะครับ เชิญได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้ต่อ passion ให้ติดนะ ถ้าเราชอบคนนี้คว้าให้ได้นะครับ โอเคครับผม แล้วเจอกันท้ายคลิปครับ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านครับ กับ topic ของเรานะครับ คนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเราบ้างไหมนะครับ เป็นไงบ้างเพื่อนๆชอบในคำทำนายหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าคำทำนายไม่โอเค ไม่โดนก็ทิ้งทิ้งมันไปนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้กับกับ dislike ก็ได้นะครับ เช่นเหมือนเอ่อ เหมือนที่ เราถือกันเวลาไปเสี่ยง เซียมซี ในวัดอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เราก็ได้ใบไม่ดีแล้วก็แบบทิ้งในถังขยะวัดอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ไปเผาไปแล้วแต่วัดนะครับ มันอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามาดูchannel พี่เข้มแล้วรู้สึกว่าคำทำนายไม่โดนหรืออะไรเงี้ยก็แบบอาจจะกด dislike ทีนึง อ่า หรือว่าก็ไม่กด dislike ก็ได้กดไลค์ให้พี่เข้ม แต่ว่าก็แบบ เคาะเคาะเปรี้ยงนะครับ ฉันไม่รับคำทำนายนี้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปดูคลิปอื่นนะครับ เราก็มีคลิปอื่นที่ต้อนรับเพื่อนๆเยอะแยะมากมายนะครับ ไพ่ใต้กองของเรานะครับ เป็นเอ่อ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อัศวินถือเหรียญนะครับ โดยส่วนมากแล้วเนี่ย เราเจออยู่กับคนที่แบบ ไม่ออก action ทั้งนั้นเลยอะ คนที่เรา เกือบเกือบสี่กองเลยมั้ง ส่วนใหญ่แล้วคนที่ดวงโดยรวมของคนที่แบบมีโอกาสได้เห็นคลิปคลิปเนี้ยแล้วใจมันอยากคลิกเข้ามาเนี่ย มักจะต้องดีลอยู่กับคนที่เอ่อ ไม่ออก action อะคือดูแล้วแบบไม่ออก action นะต่อให้รักไม่รักคิดถึงไม่คิดถึง แต่ action ไม่มีออกเลยนะครับ ก็เออคุณคุณมักจะต้องดีลอยู่กับคนประเภทนี้นะครับ อืมดังนั้นถามว่าแบบ มัน มันหนักใจไหมก็หนักใจนะครับถามว่ากองไหนสวยที่สุดเนี่ยสำหรับพี่เข้มเนี่ยพี่เข้มให้กองที่สี่นะครับกองที่สี่นี่ก็คือแบบกำลังแบบลังเลมันเหมือนมีจุดเริ่มต้นของความรักกำลังกำเนิดเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับกำลังแบบหัวใจกำลังสนั่นหวั่นไหวนะครับกำลังลังเลว่าตกลงคนนี้ดีหรือไม่ดีนะครับเป็นกองที่หวานมากเลยนะครับแล้วก็รองลงมาก็น่าจะเป็นกองแรกมั้งที่เขามีความคิดถึงอยู่ลึกๆแต่เพียงแต่ว่างานเขายุ่งนะครับส่วนอีกสองกองนี่ก็ความคิดถึงก็อาจจะมีแต่ว่าลึกไปหน่อยนะครับ โอเคนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคำทำนายนะครับก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็channel ของเรายังมีคลิปย้อนหลังอื่นๆนะครับให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับมี topic อื่นๆด้วยที่เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับการเรียนอะไรเงี้ยจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับใครอยากได้เรื่องอะไรขอได้นะครับแต่เรื่องถ้ามัน dark มากเกินมันมี negative energy มากเกินนะครับเราจะเอ่อ อาจจะเปลี่ยนหัวข้อให้มันดู soft ลงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเอ่อได้เขาเรียกว่าอะไรได้ได้ clean ได้ได้เจออะไรดีๆบ้างนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีด้วยครับ